With the LifeVantage way.
เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องการฟื้นฟูเซลล์และฟื้นฟูลำไส้ของคุณ เพราะเมื่อร่างกายของคุณเสียสมดุล ทั้งสองสิ่งนี้จะได้รับความเสียหายและพังทลายลง และจากนั้นมันก็จะกลายเป็นตัวกระตุ้นที่นำไปสู่ปัญหาอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ดีต่อสุขภาพของคุณ ดังนั้นเราจะช่วยให้คุณเข้าใจว่าคุณสามารถรู้สึกดีที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาได้ ด้วยวิถีทางของ LifeVantage
When we're talking about LifeVantage, we always get to the root of the problem. We're not just going to put a Band-Aid on anything, because we know that if you have healthy cells, you're going to be able to then create healthy tissues within inside your body. Those healthy tissues then come together to create healthy organs, and those organs become part of healthy systems. And if you have healthy systems, then you're going to have a healthy body that thrives, that has the energy, that has the movement, that has the clarity and the thinking, has everything that you need to live your best life. Really to help you get back in the game, um, is one of the ways we like to look at it.
เมื่อเราพูดถึง LifeVantage เราจะลงลึกไปถึงต้นตอของปัญหาเสมอ เราจะไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะเรารู้ว่าคุณมีเซลล์ที่แข็งแรง คุณก็จะสามารถสร้างเนื้อเยื่อที่แข็งแรงขึ้นมาภายในร่างกายของคุณได้ เนื้อเยื่อที่แข็งแรงเหล่านั้นก็จะมารวมตัวกันเพื่อสร้างอวัยวะที่แข็งแรง และอวัยวะเหล่านั้นก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบต่างๆที่แข็งแรง และถ้าคุณมีระบบต่างๆที่แข็งแรง คุณก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์ มีพลังงาน มีการเคลื่อนไหวที่ดี มีความคิดที่แจ่มใสและชัดเจน มีทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณ หรืออาจพูดได้ว่าเพื่อช่วยให้คุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นี่คือหนึ่งในมุมมองที่เราใช้กัน
So LifeVantage is the activation company. There are thousands and thousands of supplement companies out there in the world. They are companies that are trying to give you something to help with something that your body has become deficient in. So they're supplementing it. With that, you hope you're getting the right thing, the right amount, and taking it at the right time to not create more of a problem, right?
ดังนั้น LifeVantage คือบริษัทแห่งการ Activation มีบริษัทอาหารเสริมนับพันนับหมื่นแห่งบนโลกใบนี้ บริษัทเหล่านั้นพยายามที่จะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ เพื่อช่วยในสิ่งที่ร่างกายของคุณขาดไป พวกเขาจึงเสริมสิ่งนั้นให้ ซึ่งในการทำเช่นนั้น คุณก็ได้แต่หวังว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ถูกต้อง ในปริมาณที่เหมาะสม และรับประทานในเวลาที่ถูกต้อง เพื่อที่จะไม่สร้างปัญหาให้มากขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
With activation, we're actually relying on your body's innate intelligence to tell itself what it needs, when it needs, and how to get it. So we are actually turning your body's ability to take care of itself back on with LifeVantage and with activation.
แต่ด้วยการ activation เราอาศัยภูมิปัญญาอันชาญฉลาดที่มีมาแต่กำเนิดของร่างกายของคุณ ในการบอกตัวเองว่าร่างกายต้องการอะไร ต้องการเมื่อไหร่ และจะหามันมาได้อย่างไร เราจึงอาศัยเปิดสวิตช์ความสามารถของร่างกายในการดูแลตัวเองให้กลับมาทำงานอีกครั้ง ด้วย LifeVantage และด้วยการ activation ค่ะ